สร้างความฮือฮากันทั่วหน้าเลยนะคะ หลังนักร้องหนุ่มเสียงดีนะคะคุณแบงค์ ปรีตินะคะหรือว่าแบงค์วงแคลชได้ออกมาโพสต์สวมแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้าย ผ่านทางอินสตาแกรมทำเอาเหล่าแฟนคลับแล้วก็เพื่อนในวงการนะคะต่างก็สงสัยว่าเป็นการประกาศข่าวดีหรือไม่นะคะโดยคุณแบงค์เนี่ยก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวนะคะผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นสุดหวาน แหวนวงหนึ่งที่ผมทำไว้เผื่อจะใส่ให้ใครสักคน #เพียงความทรงจำด้านนานาไรบีน่านะคะเพื่อนของแบงก์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี แล้วก็เปิดวาร์ปเจ้าของมือปริศนาว่า Follow อยู่คนเดียวเลยนะ ยินดีด้วยเพื่อน ซึ่งเมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของหนุ่มแบงก์ก็จะเห็นว่าเจ้าตัวนะคะติดตามอินสตาแกรมอยู่คนเดียวจริงๆ และสาวคนนั้นนะคะนั่นก็คือคุณกุ๊กกิ๊ก มรกต พูลผลนะคะสาวสวยระดับนางเอก แต่ทั้งนี้ค่ะแบงก์ก็ยังไม่เคยมีการเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่แต่อย่างใดค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ